จนประมาณสักตี 2เจ้าที่เอาก้อนหินนะขว้างขึ้นมากับมุงลวดข้างหลังนะ
อืม
ก็เด็นเข้ามาเมากันสลืมสลือเขาหยิบมาเฮ้ยมึงว่าก้อนหินปะวะมาจากไหนวะก็ดูกันนะเปิดไฟเลยเปิดไฟดูเอ้ามาจากข้างหลังนี่มาอ๋อชิบหายแต่เจ้าที่นี่มาเวียงลงไปอีก
อืม อืม พี่กลับอีก
ใช่แล้วตะโกนด้วยเฮ้ย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหารุนแรง เพศ และการใช้ภาษาเพื่อให้เป็นอรรถรสในการรับชมเท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่เรื่องราวกาลครั้งหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบพฤติกรรม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 1 ล้าน Subscribe และฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ผอ.มาเรียกกูเลยเอาไปฝ่ายเลยเอาไปก็เจอพวกอ้นพวกอะไรนั่งกันอยู่ 6-7 คน
ครับ
อยู่ในฝ่ายคุมผอ.ถามเฮ้ยเนี่ยเรื่องมันผ่านมาตั้งนานแล้วก็จบกันไปได้ไหมผมก็เลยจบได้ถ้าเขาจบอะครับแต่ถ้าเขาไม่จบผมจะจบยังไงครับแต่ถ้าเขาไม่จบแล้วผมจะจบได้ไงไอสัตว์มึงนักเลงไอชิบหายไปเลยเอามันไปไว้ก่อนเอาแม่งเดี๋ยวเผลอขังแม่งล่ามไปเลยดึงเราเข้าไปเลย
ไล่เราอีก ครับ
เข้าแดนก็กลับมาคุยกับเพื่อนนะที่ไปต่อดีด้วยกันนะไอ้เหี้ยกูพูดผิดตรงไหนวะเนี่ย
<laughs> กับประโยคที่พูดมาเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ก็ตรงไหนกูพูดผิดตรงไหนวะเฮียแม่งจะฆ่ากูจะเป็นตายเลยนะจะเป็นฟืนเป็นไฟอะไรขึ้นกูก็อยู่นั่น2 วันแม่งย้ายผมเลยย้ายชุดผมแต่มันก็เอาไอ้ชุดไออ้นเนี่ยไว้นะแต่ไม่เข้าแดนควบคุมให้อยู่ข้างนอกไอ้กบก็ดูแลพวกมันอยู่อะไรช่วงนั้นนะย้ายผมกลับไปอยุธยาเหมือนเดิม
ครับ จนถึงวันตัดสินแล้ว
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะอ่ะเราฟังกันนะครับในการที่ไปฆ่าเขาต่อที่ฮันตากับพยายามฆ่าในเหตุการณ์เดียวกันนะแต่คนละวาระ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยนะถึงบอกว่ามันไม่ใช่เป็นคดีเดียวกันนะฮะถึงวันตัดสินยังไงฮะ
อันนี้สำใช่ใช่ ศาลตัดสินจำเลยที่หนึ่งคือผม
ครับ
นพดลแพมมิ่งในฐานร่วมกันฆ่าและพยายามฆ่าศาลตัดสินคดีฆ่าประหารชีวิต แล้วโอ้โหสมัยก่อนคือว่าฆ่าคนในคุกมันไม่กี่ปีเพราะของผมมันฟ้องไอ้นี่ร่วมกันฆ่าและพยายามฆ่าโดยเตรียมการและไตร่ตรองจำเลยให้การรับสารภาพเหลือตลอดชีวิตแล้วพยายามฆ่าศาลตัดสินตลอดชีวิตแต่จำเลยให้การรับสารภาพเหลือ25 ปี
โอ้โห
จบหน้ามืดเลยมองไม่เห็นก็มืดหมดนะกูต้องอยู่อีกกี่ปีวะเนี่ย
เราอยู่มาทั้งหมดกี่ปีแล้วในคดีที่เราเข้ามาเนี่ย
ตัดสินปี น่าจะประมาณปี52ก็น่าจะประมาณ6 ปีแล้ว
6 ปีแล้วถ้า6
โทษ
ปีแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนปกติที่แบบว่าอยู่ในกฎระเบียบเรือนจำเนี่ยคือจะปล่อยแล้วนะ
ก็เพื่อนผมที่อีกคนที่ว่าอยู่ชัยนาทที่พร้อมกันอะปล่อยมันไปแต่5
ครับ
ปีแรกแล้ว
โอ้โหแต่สุดท้าย6 ปีเราอยู่มา6 ปีแล้วเรายังไม่ปล่อยเพื่อนเราปล่อยไปแล้วแต่มาได้อีก
ใช่ ได้อีก
ตลอดกับอีก25
ใช่ตัดสินก็อยู่ได้2 วัน
ครับ
ย้ายเลยเข้าของไผ่
เข้าไปที่เรือนจำกลางคลองไผ่ตอนนั้นคือปี
ใช่
2552
52 52ไป
เข้าไปแดนแรกคือ
แดน2คู่ดีคนนึงลงแดน1อีก2คนลงแดน3สมัยนั้นคือว่าจะเป็นแดนพยาบาลแล้วก็แดน1แดน2แดน3แล้วก็แดนการศึกษาอะไรอย่างนี้ผมลงแดน2แดนนั้นก็จะมีสวัย
ครับ พี่สวัยใจร้าย
ใช่ก็แล้วนอนห้องเดียวกันด้วยกับพี่ไหวก็อยู่กลุ่มเดียวกัน
แล้วพี่สวัยเขาอยู่บ้านปทุมนะ
ใช่
ซึ่งเขาก็รู้เหตุการณ์ในการที่พ่อบ้านที่เราทำที่หันตาเสียชีวิตถูกไหมแล้วเขาว่าอะไรเราไหมพูดเรา
ใช่ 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 ก็เขาพูดคำเดียวว่าเขาเป็นคนรู้ถูกรู้ผิดแล้วเขาไปสั่งเด็กแดน3ด้วยว่าคู่ดีผมที่เข้าไปห้ามมายุ่งเพราะว่าเรื่องมันจบไปแล้วก็เลยไปรู้จักกับพี่ไหวที่นั่นก็สนิทกันวันๆก็ไม่ได้ทำอะไรลงมาก็หาแต่ผลไม้ตำหมักเหล้ากันอยู่เท่านั้นน่ะอยู่ได้ประมาณสักเดือนกว่าเองแดน2ย้ายไปพร้อมชุดเดียวกับบางวานย้ายไปได้ก่อน1 วันแต่บางวานไปอยู่ลงแดน1แล้วก็ไอเอกที่ย้ายมาก็บางวานเด็กชลบุรีลงแดน2แดนเดียวผมก็ออกไปฝึกแถวด้วยกันกับบางวานอะไรก็ฝึกแถวก็ไปรู้จักกันที่นั่นแต่ผมอยู่แดนนั้นได้เดือนกว่า
เกิดอะไรขึ้นนะ
ก็มาประท้วงกันนี่แหละเกิดการก่อจลาจลแดน1ก็ฝั่งบางวานก็ส่งสารมาดิ
ว่า
ว่าวันนี้วันนี้วันนี้นะเราจะทำกันแบบนี้แบบนี้นะแล้วก็ส่งแดน2ก็เอาไปส่งต่อแดน3ทำกันแบบนี้พร้อมกัน3แดนนะก็เอากันหมดนะพอถึงเวลาแดน1เขาเริ่มก่อนไงเสียงวู้วู้วู้เอาแล้วเริ่มแล้ว
ส่งสัญญาณมาแล้ว
ฝั่งเราวู้วู้เริ่มไล่หน้าที่ออกแล้วเจ้าหน้าที่ออกแล้วพอแดน2ตามแดน3ตามแต่แดน2อ่ะดันขึ้นแล้วนอนก่อนพอเราชุดดำมาจริงอ่ะดันนักโทษเนาะคนไม่เริ่มจะขึ้นแล้วก็คว้าไม้มาคนละอันเนาะไกเต้ยอยู่ตรงบันไดใครขึ้นตีขึ้นตีนะเข้าตีไม่ไหวดิก็ทั้งแดนกลัวหมดแล้วดันเราไปแล้วดันเราล้มไปแล้วอะ
ครับ ครับ ครับ
ใครจะตีมันได้ดีมันก็ทึบมาด้วย
แล้วไงต่อ
ก็แต่ก็ขึ้นห้องไปผมพี่ไหวแล้วก็ห้องผมจะขึ้นท้ายสุดห้อง10นั่นคือห้องคือในบ้านเลยขึ้นไปปิดเขาปิดขังปิดอะไรธรรมดาปกตินี่นะแล้วก็คอยปีนลูกกรงดูกันเนาะว่าชุดดำเข้าแดนไหนก่อนแดนไหนอะไรยังไงนะมาเริ่มเก็บได้หมด3แดนแล้วอะเก็บขึ้นขังได้หมด3แดนแล้ว
เริ่มควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
ควบคุมได้แล้ว
ครับหากใครดูคลิปนี้อยู่สนใจติดต่อโฆษณาไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารหรือผลิตภัณฑ์ทุกชนิดสนใจติดต่อได้ที่ @โค้กซีโร่รับประกันคุณภาพในการทำงานแบบมืออาชีพ
อ๋อชุดดำเข้าแดนหนึ่งก่อนว่าดูดิมันหิ้วใครของมั่งเดินมาอ๋อเห็นแล้วบางวานมาแล้วหนึ่ง ที่จำได้ชัดเจนนะ <laughs> เดี๋ยวไอ้นู่นมั่งอาจารย์เต่ามั่งอะไรเงี้ยค่อยๆแล้วพักเลยเฮ้ยออกจากแดนหนึ่งเฮ้ยมันเดินผ่านหน้าแดนสองเอาไปเว้ยเอาไปแดนสามเลยไปแดนสามก็ขนออกมาเนาะพักเดียวแม่งมาแดนสองประมาณสัก5
อืม ครับ
ทุ่มกว่ามาถึงปืนมาเลยจ่อเลยชุดดำเนาะ
ครับ
ก็แทกลูกกลมมุ้งลวดจ่อจ่อจ่อสัตว์ลูกถอยไปอยู่หลังห้องเอ้ยเรียกชื่อแล้วถอดเสื้อขานออกมาเรานึกในใจนะเราเพิ่งมาเว้ยอยู่เพื่อได้แค่เดือนกว่าอย่างน้อยก็ไม่ใช่เราคนแรกไงก็ถอยหลังไปแล้วอยู่ไหนสุดเลยกำแพงให้คนอื่นเขาอยู่นี่เลย
ไม่ได้เราคนแรกอ่ะ
ประกาศเลยน้ำโดนแพมิ่งถอดเสื้อขานออกมา
คนแรกเลยเหรอ
ใช่ คานถอดเลยคานไว้ยังไหวเลยถอดแล้วคานไปมันเปิดประตูคานออกไปพอออกไปก็ปั๊บแล้วปุ๊บมันก็เหยียบไว้นะเอาหนวดกุ้ง
รัด
รัด
แขนทีนี้ไขว้หลังไว้แล้ว
ควายหลังแล้วจับยกเหมือนดูแลดีอะ
ครับ ครับ
จับยกเดินประคองมาส่งอะพอลงมาส่งข้างล่างก็นั่งปุ๊บนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็เหยียดขา
ถ้าเรานั่งอย่างนี้เหยียดขาอย่างนี้
จะนั่งอย่างนั้นใช่นั่งอย่างนั้น
ปุ๊บ
ปั๊บ
อุ้ย
แล้วก็จับขึ้นมาแล้วก็ถามมึงทำเพื่ออะไรแล้วก็ถามผมทำอะไรปั๊บ
อืม
มึงตอบกูมามึงทำเพื่ออะไรผมก็ทำไปอย่างนั้นแน่ <laughs> ผมไม่รู้จะทำอะไรเขาทำผมก็ทำตามอ่ะ ก็หลายปากแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ปากสองปากซะแล้วอ่ะ แล้วเราลงก่อนนะเราก็โดนมากกว่าคนอื่นเขาอะพอครบเสร็จก็เตะหงายทีละคนทีละคนทีละคนโอ้โห
อืมให้หงายท้องไป
ได้
อืม
จับไปใส่ตัวหน้าแดนขวาเข้าแดนควบคุมเดินลากตัวไปเก้งเก้งเก้งแต่ยังไม่ย้ายนะคนอื่นเขาก็มีย้ายไปเลยบางวันน่าจะย้ายเลยแต่ผมอยู่ต่ออยู่แดนควบคุมกันเยอะพี่ไหวอะไรอยู่ประมาณสัก2 เดือนได้มั้งใกล้จะในใจคิดนะเขาน่าจะใกล้เอาเราลงแดนแล้วล่ะอะไรเงี้ยวันนั้นกินเหล้ากันหมักเหล้าล็อกเกอร์ไม่มีเสื้อผ้าไม่มีใส่ของกันเลยนะทั้งหมดมีเหล้าอย่างเดียว
ครับ อืม งานใหญ่เลยทีนี้
งานใหญ่เลยวันนั้นวันเปิดเหล้าพอดีเลยกินกันทั้งแดนก็มีแต่กลุ่มพวกกันหมดนะก็กินกันหมดแล้วกินกันเฮฮาก็โดดน้ำมั่งไงน้ำอ่างอาบน้ำมั่งเล่นน้ำกันมั่งแล้วเจ้าที่ไม่พอใจดิเสียงดังเข้ามาก็นี่ดิผมก็เอาเนี่ยไอ้ฝาเห็นไหมมันจะมีกระติกต้มน้ำร้อนก็คือด่าเหรอล่อนไปเลย
ครับ ครับ
แล้วสึกโดนซะด้วย
อืม โดนกับ
เจ้าที่
โดนเจ้าหน้าที่ด้วยโอ้โหงานใหญ่แล้วทีนี้
ใช่ พอเราเปิดปุ๊บคนอื่นตามมาเลยวิ่งกันรองเท้ามึงอะไรมั่งเคลี้ยงกันขับเจ้าที่
อืม
ขับไล่ไปเลยเจ้าที่มันวิ่งออกนอกแดนปุ๊บพักเดียวชุดดำแม่งมาเต็มเลย
โอ้โห
เอาอีกแล้วกูไอ้เหี้ยแต่เมากันวันนั้นอ่ะพี่ไหวยังบอกชิบหายถ้ามันไม่ไปก็เผื่อตายเจ้าที่
ครับ
เมากันทุกคนพอตอนคืนปุ๊บชุดดำมาปุ๊บแต่มันเรียกพี่เอกพี่เอกคือคนโตสุดพี่เอกเขาก็ไม่กินเหล้าไม่อะไรแต่เป็นคนตามใจพี่น้องอะไรเงี้ยเขาเป็นคนแบบนั้นนะคนดีอะแต่คอยแบบคุยกับนายบ้างอะไรเงี้ยเรียกพี่เอกไปพี่เอกก็ให้จบอยู่แค่นี้นะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเขาพอคุยได้อยู่แต่ชุดดำก็ไม่มีอะไรก็อยู่กันปกตินะ
น้องๆ ครับ อืม อืม ครับ วันนั้นก็ไม่โดนทำโทษอะไร
ไม่โดนอะไรเลยก
อืม
็งงนะแต่ตอนเช้ามาดิแต่เช้าเลยมานพดลแฟมิงบางขวางเลย
อื
ย้าย
โดนย้ายเรือนจำกลางบางขวางต่อเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่บางขวาง
เข้าไปแดนแรกคือ
แดน3แดนบางมัด
แดนบางมัดเลยแดนบางมัดคลองตันนะที่ผมเปิดคลิปไปแล้วว่าคนนี้นะคือยืนคู่กับบางมัดคลองตันมาแล้วนะครับผม
ใช่ ก็คือถ้าพวกกิ๊กโกซามูไรอะไรเงี้ยส่วนมากจะบางมัดเขาดูแลทั้งหมดอยู่แล้วไง
แต่เราก็ได้ไปกินอยู่กับ
ก็คืออยู่กับบ้านใหญ่ตอนเข้าไปอะทีแรกเลยเราก็ไม่รู้จักใครเลยสักคนนึงเดินเข้าไปตัวเส้นเดียวทีนี้ไปเจอนพงษ์หน้าลายย้ายไปจากระยองเขาก็มารับเขาก็ถามว่าโกเขาเรียกโกนะโกมาจากไหนเนี่ยบอกมาจากของไผ่ครับรู้จักใครไหมเนี่ยผมไม่รู้จักครับไม่รู้จักมาเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันก็เข้าไปอยู่บ้านใหญ่อนุบุญถึงดูแลอยู่ใช่ดูแลแทนบางเดี่ยวอยู่ตอนนั้น
ครับอนุนะอนุที่เคยออก EP ผมนะครับ
อนุบุญถึงก็ไปอยู่บ้านนั้นอยู่ได้ประมาณเดือนเดียวเองทีนี้มันมีเพื่อนในบ้านนะไอหนึ่งรัสเซียใช้โทรศัพท์แล้วเกมผู้ช่วยเหลือจี้อ่ะไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวจัดเองเพื่อนเอามาแต่มันก็ไปด้วยบอกไม่ได้เราเพื่อนปล่อยเพื่อนไปได้ไงไปต้องไปด้วยกันก็ให้คนไปเรียกผู้ช่วยเหลือมาเอานี่เลยที่บางฝั่งเขาจะทำอาหารกินกันเองเนาะจะมีเตามีกระทะมีอะไรเงี้ยเอาคว้าไอ้กระทะนะฟาดเข้าไปหน้าทีนี้มันไปโดนทักถากแบบเนี้ยหัวมันเปิดเข้าไปเงี้ย
ครับ อืม อืม ครับ โอ้ยก็คือขอบกระทะ
ใช่
คือเราฟันไปที่เนี่ยแต่มันโดนผักถาก
ใช่ ใช่มันโดนทักถากงั้นหัวมันก็เปิดขึ้นมา
แล้วไงต่ออ่ะ
ก็แล้วก็ซ้ำกันต่อไงทีนี้ก็ลุมกันซ้ำกันเจ้าที่ก็มาล็อกเลยเอาเข้าไปหน้าแดนโหตีผมเตะผมจนแบบว่าผมรู้สึกตัวอีกทีผมที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ผมจำไม่ได้เลยว่าผมโดนอะไรบ้างอะนั่นเป็นเหตุการณ์แรกอะที่ผมโดนแบบจำไม่ได้อะจำได้แค่ช่วงแรกไปปุ๊บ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 
อืม แล้วก็วูบหลับไปเลยตื่นอีกที
ใช่ แดนพยาบาลทุกวันนี้ยังนึกไม่ออกว่าโดนอะไรบ้างแต่จำได้ว่าช่วงแรกจำได้
ครับ
ตุบตับตุบตับรู้เข้าไปถึงมันก็ตีเตะแล้วมือขวาเขาอะไปเจอมือขวาอีกแล้ว
อ
มือขวาเจ้าหน้าที่อีกแล้ว
ื ม
ทีนี้พอไปตื่นโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลคืนนึงเอามาเปลี่ยนตัวจากเส้นเล็กเป็นเส้นใหญ่มาเปลี่ยนสายกลางเข้าเดือนห้าพอดีมีเพื่อนที่ย้ายไปพร้อมกันมีอยู่คนนึงนะพอดีมันก็มารับไปก็อยู่กับพี่เอ็ก
พี่เอ็กซ์ชลบุรี
ใช่พี่เอ็กทีนี้เริ่มผันตัวแล้วตอนนั้นตูนอย.ก็อยู่แดน5แต่ตูนอย.อยู่แดนมหารผมอยู่แดนตลอด
ครับ ครับ
พอตูนอย.รู้ว่าผมไปปุ๊บก็เดินมาหาอะไรเงี้ยจะขาดเหลืออะไรอยากได้อะไรบอกนะอะไรเงี้ยผมเลยว่าผมอยากได้นกผมไปอยู่ประมาณ3วันตูนบอกได้เอามาทำหากินได้เลยสบายมากเดี๋ยวส่งให้รู้เลย
อืม แต่ทำไมมาถึงปุ๊บอยากได้โทรศัพท์
ผมไปเปลี่ยนตัวเองที่บางขวางเยอะนะผมไปดูไอ้เชี่ยนี่เก๋ไอ้เชี่ยนี่มันก็แสบนะไอ้ชิบหายมันทำไมมันมีตังค์วะไอ้เชี่ยกูเผลอกูเกลมึงอีกกูไม่มีจะแดกวะ เอาเราต้องไปเปรียบ ใช่ไหม
คือเราคิดอะไรนี้คิดกับตัวเองละ
เราต้องไปเปรียบ
เริ่มเปลี่ยนความคิด
มันเกด้วยเหตุผลมันเกแบบมันเกทำมาหากินไงแต่เราเกแบบไม่ได้เรื่องได้ราวไงตูนส่งมาให้ก็เริ่มแบบโทรหาพวกข้างนอกมั่งพยายามโทรหาญาติๆที่แบบว่าพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยให้ไปหาคนนู้นหน่อยคนนี้หน่อยพยายามติดต่อกันอะไรเงี้ยก็เริ่มมีทำธุรกิจ
เขาถึงมี เอาล่ะทีนี้ก็ได้โทรศัพท์มาแล้วก็ได้ธุรกิจแล้ว
เริ่มมีทำงานแล้วทำงานนอกก่อนอันแรกงานในยังไม่เอาแต่งานนอกก็ทำอยู่มาสักปีได้มั้งเริ่มทำข้างในด้วยแล้วเอาเข้าไปขีดนึงอะไรประมาณนี้นะฉี่ม่วงนะมันแพงนะที่นั่นนะสมัยนั้นก็ตอนนั้นน่าจะขีดหลายแสนนะ
เอาข้างนอกไปเท่าไหร่ขีดเท่าไหร่ข้างนอกขีดเท่าไหร่
ใช่ประมาณ 200,000หน่อยๆ
ถ้าเข้าไปข้างในปุ๊บ
ประมาณว่า500,000 400,000 500,000แล้วเอาอีก
โอ้ ย
เริ่มมันได้เรื่องแล้วเอาจะได้เอาไปขีดนึง ทีนี้เราก็แบ่งกันนะแบ่งกับพวกอ่ะคือหารแบ่งกันอันนี้เข้าบ้าน
ส่วนตัว
ใช้จ่ายอันนี้ส่วนตัวเอ้ยส่วนตัวยังได้200,000นี่ว่าขีดเดียวเองเอ้ยเข้าท่าว่ะนะเข้าขีดไม่เอาละจะเริ่มอยากจะครอบคลุมแล้วอยากเยอะกว่านี้นะมันมีพวกต่างชาติมันชอบเอาเข้าไปตุนไว้
อืม ครับ ตุนกักตุนไว้
เราก็เริ่มไปหาต่างชาติแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเพราะขี่สิงมันหลายบาทใช่ไหม
อื มค่าเรือมากว่าจะมานี่ก็หลายตังค์เหมือนกัน
อ่าใช่หลายตังค์อยู่หาพวกนี้ดีกว่าแต่เราสร้างความเชื่อมั่นให้มันเราไม่โกงมันแน่มึงห้ามขายจะขายได้เฉพาะพวกกูแต่กูให้มึงทุกบาททุกตังค์แน่แต่จะถูกหน่อยแต่ถ้าไม่ได้มึงก็ไม่ได้ขายอยู่แล้วเพราะกูไม่ให้ขายเดี๋ยวกูเข้ามาเองก็ได้ถ้ามึงขายมึงก็โดนอ่ะ
ถูกไหม เออ
หรือถ้าเจอกูก็ยึดพอมันตกลงปุ๊บเราก็เราไม่ต้องไปขนขวายที่ไหนเนี่ยมันเอามาได้ตลอดพวกนี้ซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงอยู่อย่างเงี้ยเริ่มมีตังค์ไงเริ่มซื้ออะไรเท่าไหร่ให้ข้างนอกเริ่มแบบติดหรูดูดี มีสไตล์ขึ้นมา
ดีขึ้นมาแบบทันตาเลย
ดีดีเลยทีนี้พอใช่
ในระยะเวลากี่เดือนนะ
น่าจะประมาณไม่ถึงปีปีประมาณปีโอ้โหทองนี่ไม่ต้องห่วงเต็มเดินเยี่ยมญาตินี่ทองเส้นเบ้อเร่ออยู่บางขวางนะสมัยนั้นนะแต่สมัยนี้น่าจะจบไปแล้ว
ปีหนึ่ง ครับ จบแล้วครับไม่มีนะฮะ
ไม่มีแล้ว
<laughs> อย่าว่าแต่ทองนะผ้าห่มยังหายากเลยนะตอนนี้
ตอนนี้หาผ้าห่มง่ายกว่าหาทองเอ้ยยากกว่าหาทองเลยนะ
<laughs> ใช่ ใช่ไม่ต้องไปถามแล้วว่าตอนนี้ยังมีไหมไม่มีแล้วครับแล้วเหมือนชีวิตเหมือนจะลงตัวนะเหมือนจะจบที่บางขวาง
ไม่จบเจ้าที่ผมว่าเริ่มดูแลข้างนอกดูแลเจ้าที่ข้างนอกอย่างเรือนจำชัยนาทอย่างเงี้ยมันจะมีเจ้าที่คอยให้ดูแลฝากดูลูกน้องดูอะไรเงี้ยคอยเก็บงานด้วยเก็บอะไรด้วยสมัยนั้นนะเขาก็ดันเป็นเพื่อนกับเจ้าที่ที่ขวางอีกก็เลยฝากไว้ฝากดูแลดนหน่อยลูกน้อง
ครับ ครับ อืม
ผู้บังคับแดนก็สนิทกันหนักขึ้นไปใหญ่
โอ้โห ทีนี้มีครบไปนะทั้งเงินทั้งของทั้งเด็กฝากด้วยเป็นเด็กฝากด้วยโอ้โหครบเครื่องเลย
ครบเครื่องเลยทีนี้
สบายแล้วทีนี้
เริ่มเหิมเกิมเริ่มแบบว่าทำอะไรแบบว่าลืมตัวเองเนี่ยอย่างเด็กในบ้านเนี่ยตีกันเนี่ยอยู่ในห้องผู้บังคับแดนเนี่ยผมไปดึงมาเลยนะผมตบเองแล้วเอาเข้าไปไว้ในบ้านผู้บังคับแดนไม่ทันได้ตี
คือเราดึงมาเราทำโทษให้เองเลย
คือผมจิกหัวมาตบเลยดึงลากเข้าบ้านไปเลยแค่นั้นพอแล้วก็ไปคุยมาที่หลังถ้าพี่ไม่ทำเองนี้นะเผื่อเองน่าจะหนักกว่านี้
ผบแดนว่าไง แล้วเจ้าหน้าที่ว่าไง
เขาไม่ว่าไงเราดูแลเขาทุกอย่างไง
อืม
ทีนี้เขาเริ่มแบบว่าไม่เอาเราแล้วเริ่มแบบมันบ่อยครั้งเวลาเจ้าที่ที่นี่โทรไปเริ่มบอกว่ามึงบ่อยโดนมาเลยนะบ่อยๆกูไม่เอานะกูไม่ไหวแล้วนะเจ้าที่อย่างนี้ก็โทรติดต่อตลอดไงไอ้โดนแต่เขาเรียกไอ้จ่าเขามาจากของไผ่นี่คือจ่าแล้ว
จ่าแล้ว
เขาเรียกไอ้จ่าไอ้อ้วนมันบอกกูมันไม่ไหวกับมึงแล้วนะมึงก็สร้างแต่เรื่องเกรงใจมันหน่อยวะบอกว่าทำไมโหมันบ่นกูทุกวันเลยวงครับแดน
อืม
แต่ไม่บ่นกับเรานะแต่บ่นกับเพื่อนเขา
เจ้าหน้าที่ที่ฝากมา
เจ้าที่ฝากมาแล้วต่อไปมาเขาย้ายผมออกมาเลยย้ายจากแดน 5 แดน 5แดน2แดน2ก็แดนตลอดเหมือนกันก็ไปอยู่แดน2แดนประหารเหมือนกันแดน2
สุดท้ายแล้วไม่ไหวจริงๆไปที่
2ก็มีแต่ทีมงานกันหมดพวกกันหมดควบคุมหมดทุกอย่างเหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิมเช้ามาก็เข้าบ่อนเล่นไฮโลเย็นไปก็คือทำงานบนทำงานนอกเช้ามาก็เสพ
ครับ อืม
แล้วก็เข้าบ่อนอยู่อย่างเงี้ย
อยู่อย่างเงี้ย
ชีวิตมีเท่านี้จริงๆไม่นานรองฝ่ายคุมเรียกผมออกไปพอออกไปปุ๊บบอกว่าเดี๋ยวมึงเข้าแดน6ไปเลยนะ ก็เลยถามว่าเรื่องอะไรครับเนี่ย
ทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยยังไม่ได้โดนจับอะไรเลย
ใช่แต่ก่อนหน้านั้นมีเหตุก่อนแล้ว
เรื่องอะไรฮะ
คือว่าผมอะอัพยากันของเมาด้วยแล้วก็ของดีดด้วยอะไรของม่วงด้วยนะทั้งห้องเอาเพลงขึ้นไปเปิดกันบนห้องอะ
อืม อืมใช้คำว่าตี้กันเลยนะอืม
ใช่ตี้เปิดเพลงกันทั้งคืนอะใช่
เหมือนข้างนอกเลยอะเอาง่าย
เปิดกันตุ้มตุ้มตุ้มห้องอื่นเนี่ยงงอะไม่ได้นอนอะ ทั้งคืนจนประมาณสักตี 2เจ้าที่เอาก้อนหินนะขว้างขึ้นมากับมุงลวดข้างหลังนะ
ๆอืม
ก็เด็นเข้ามาเมากันสลืมสลือเขาหยิบมาเฮ้ยมึงว่าก้อนหินปะวะกำลังอยู่ดาวพลูโตกันเลยกำลังกอดคอเข้าใจเห็นภาพใช่ไหม
อืม อ่า feel love กันอยู่เลยอ่าเออเออเออ
feel love มากำลังขึ้นดาวพลูโต
ตึบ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 อ่า
ใช่ เฮ้ยมึงว่าก้อนหินวะเออใช่ปะมาจากไหนวะก็ดูกันนะเปิดไฟเลยเปิดไฟดูเอ้ามาจากข้างหลังนี่มา
อืม
อ๋อชิบหายแต่เจ้าที่นี่มาเควียงลงไปอีก
<laughs> พี่กลับมาอีก
ใช่แล้วตะโกนด้วยเฮ้ยเควียงลงไปเลยแล้วก็เปิดเพลงกันต่อตุ้ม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 ว่าอยู่เนี้ย
อืม โอ้โห บันเทิงเลยชั่วโมงนั้นไม่สนใจอะไรแล้ว
ประมาณตั้งตี 5ไม่ทัน6 โมงเช้าดีเจ้าที่ขึ้นมาเต็มไขเลยมาโดนออกก่อน
ก็คนแรกอีกแล้วเหรอ
คนแรก มาให้โดนมึงออกมาก่อนเลยออกมาแต่ไม่ได้ตีเรานะคนตัวคนอะไรมึงไปนั่งเลยแล้วก็เอาคนอื่นมาค้นค้นค้นอะไรเงี้ย พอตอนเช้าก็มาขนเสื้อผ้าอะไรตู้เสื้อผ้าเราไปหมดเลยลงมาค้นบ้านด้วยอะไรด้วยนะ
ครับ
มาเจออะไรเจอสีม่วงในตู้เสื้อผ้าเราอีก
เยอะไหมฮะ
เป็นขีดอะวันรุ่งขึ้นเขาเรียกผมออกไปหน้าฝ่ายเขาเรียกไปบอกเฮ้ยโดนหนุ่มเข้าแดน6เลยอ้าวเรื่องอะไรครับเนี่ยเออไปเถอะบอกสรุปย้ายผมใช่ไหมนะบอก
อืม
อ้าวมึงยังไม่รู้เหรอย้ายมึงผมไปไม่ได้นะครับบอกทำไมผมยังไม่ได้เก็บของเลยเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนมึงเก็บมาให้บอกให้เออกูบอกให้เพื่อนมึงเก็บให้เดี๋ยวให้ผู้แดงเขาประกาศเลยไม่เอาอะมึงไม่เอาไม่ได้แล้วมึงนั่งรอที่นี่เนี่ยถ้างั้นน่ะถ้ามึงจะรอของก็นั่งรอที่ฝ่ายมึงให้รองั้นเราก็รอเนาะพอนั่นปุ๊บเขาเรียกไปที่หน้าประตูแดนไปเอาของไงเราก็แกล้งทำเป็นเช็คไงเช็คของไง
อ่า
ครบไม่ครบเราผมไม่เอาผมไม่ต้องการในของที่มาเข็นรถมานะเต็มเลยไอ้รถเข็นข้าวไม่มีของที่ผมต้องการผมต้องการแค่อย่างเดียวผมก็ถามว่าอะไรมึงวะผมต้องการเสื้อตัวเดียวมันมีค่าต่อความรู้สึกผมอะมันไม่มีไม้อยู่ในนี้จริงๆเจตนาเราจะกลับไปในแดนไง
เออ ทำยังไงก็ได้เพื่อให้เราเข้าไปในแดน
คือเรารู้เราย้ายแต่ขอเข้าไปก่อนเราไปคุยกับพวกก่อนระวางงานว่าต้องอะไรยังไงอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า
ทีนี้มันไม่ยอมเลย
อืม
ไม่ยอมเราก็ผมก็เดินออกมามาเจอหัวหน้าฝ่ายไอ้คนสั่งผมไปร้องบอกอ้าวไอ้โดนทำไมบอกว่าก็เนี่ยเขาไม่ให้ผมเข้าไปแดนนะผมรู้ว่าย้ายแต่ไม่ให้ผมเข้าแดนก็ไม่รู้ว่าผมต้องการแค่เสื้อตัวเดียวมันเป็นเสื้อความรู้สึกของผมหัวหน้าฝ่ายคว้ากระบอกอันไปกูก็มีอำนาจเหมือนกันไปกูขอกอดคอพามเข้าไปแดนพอเข้าไปผมก็ไปเอ้ยนกอยู่ตรงนู้นนะ
อ่า
ดีดตรงนี้นะเมานั่นนะ
อืม ครับ
แล้วมึงต้องแบ่งไอ้นี่ให้นั่นไอ้นี่ให้ใครแดนนู้นอะไรยังไงนะ แล้วที่เหลือมึงส่งตามให้กูไปอะไรยังไงอย่างงี้อะไรอย่างงี้
อืม อ่าครับก็ได้ตามที่จุดประสงค์ที่เราอยากได้
ได้ตามจุดประสงค์ที่เราอยากได้แล้วแล้วก็ไปนะเอาไหนเสื้อมึงไงบอกไม่มีหาไม่เจอ
ครับ
แต่เขาก็รู้ไงเขาก็เดินกอดคอพาเรามาแล้วลูกน้องในบ้านก็เด็กในบ้านก็ขนของที่ว่าเก็บไว้ให้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
เข็นรถมาให้ออกแดนออกนอกแดนกันนะก็เข้าแดน6ก็ไม่อยู่ปกติก็มันเป็นบ้านใหญ่ก็จะเป็นทีมงานแล้วหมดอยู่แล้วทุกแดนก็เข้ามาอยู่กันก็ข้างในก็ทำบอลทำทุกอย่าง
อืม ก็คือใช้ชีวิตทุกแดนแหละที่อยู่ตอนที่ในขณะที่อยู่บางขวางเนี่ยก็คือเหมือนเป็นอย่างเงี้ยแต่แค่เปลี่ยนแดนไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่เป็นอย่างนี้ ใช่ แล้วทีเนี้ยแต่ไป3วันแรกเกมนกเลยทีแรกอะหัวหน้าฝ่ายอะเขาบอกกับผู้แดนมาว่าฝากเลยนะไอ้ดนไอ้ผู้บังคับแดนไม่รู้ดิคิดว่าฝากให้ดูให้เฝ้าเพราะเราไปแบบนั้นอะ3วันแรกเกมโทรศัพท์ที่ผ่านไม่ได้เรื่องเลยออกไปฝ่ายเลยเอาผมย้ายเลยไม่ได้เรื่องแดนเนี้ยงั้นผมไม่มีปัญหานะบอกทำไมวะกูฝากไปแล้วนะฝากอะไรผมเกมโทรศัพท์ไปแล้วนะเกมไปแล้วนะไปได้3วันเองเฮ้ยจริงอะเขาก็ถามแต่เกมแล้วจบไงแต่มันเสียดายไงเสียเวลาทำงานบางทีกลางค่ำกลางคืนนะ
ครับ อืมครับ
จริงบอกเกมจริงครับเขากอดคอมาอีกเดินเข้ามา
อืม
หาผู้ขับแดนอ้าวโดนเกมสับไหนไม่เห็นรู้เรื่องบอกเกมไปประมาณ3วันได้ส่งเรื่องยังบอกยังว่าการทำอยู่ทำทำไมก็ฝากกันแล้วก็ฝากดูแลกันแล้วผู้ขับแดนบอกไงนะตอนหน้าเลยว่าผมก็คิดว่าฝากให้คอยจับจ้องแบบเป็นพิเศษ อ๋อ
ฟังตั้งนานเราก็คือว่าเข้าใจผิด
เข้าใจผิด
เออนึกว่าฝากให้ว่าให้ดูแบบอย่าให้ละสายตานะคือไอ้นี่ตัวอันตรายฝากฝังหน่อยแต่ที่ไหนนะเขามาฝากไว้จริงๆให้ดูแลหน่อย
อ่า อ่าใช่ ฝากไว้จริงๆใช่ให้ดูแลหน่อยทีนี้พอนั่นปุ๊บผู้บังคับแดนเริ่มเรียกเราไปทุกวันแล้วเริ่มเรียกไปดูพระ
โอ้โห อืม
เริ่มดูพระด้วยกันแล้วเริ่มสนิทกันแล้วทีนี้ก็ทุกอย่างจะโอเคหมดแล้วเช้ามานี่จะเรียกผมแล้วผู้บังคับแดนนะเรียกไปแล้วไปดูพระอย่างเดียวก็อยู่แต่ไม่มีแดน6ไม่ค่อยได้เกมอะไรก็อยู่งั้นจนโดนย้าย
สรุปโดนย้ายอีกเอาเหมือนจะลงตัวแล้วทำไมโดนย้ายเรื่องอะไรฮะ
ใช่ ใช่โดนย้ายไปนี่น้ำท่วม
ปี 2554
ใช่น้ำท่วมหนัก
น้ำท่วมต้องย้ายออกจากพื้นที่บางขวางก่อน
ใช่
แล้วย้ายไปตรงไหนฮะ
สงขลา
ไปสงขลาเลย
ชุดเดียวกับบางมัด
นี่นะต่อไปก็ย้ายไปที่เรือนจำกลางสงขลาไปชุดเดียวกับบางมัดคลองตันก็ต้องมีน้ำหมูคลองเตยด้วย
ใช่น้ำหมูด้วยใช่
ตอนนั้นถูกไหมฮะ ในยุคนั้นถูกไหม
ใช่ไปด้วยกันหมด
เคยฟังน้ำหมูเคยฟังบางมัดมาแล้วทีนี้ฟังจ่าดลบ้าง
ก็ไปผมเข้าแดน3แต่เข้าแดน3ก็หมดไงไอ้ที่มียาก็มียาเนาะไอ้ที่ว่าโทรศัพท์กันไปทั้งรถตลอดทางอะเนาะไอ้กินเหล้าก็ให้เขาจอดซื้อเอาใครมีตังค์เยอะก็ถวายกันไปถ้าอยากเมาถ้าติดเหล้าชอบเหล้าบางทีถอดสร้อยให้ไปเลยเส้นนึงกันอย่างเงี้ยซื้อเหล้าให้แบนไปกันขนาดเนี้ย ก็เข้าแดน3กันหมดพอเข้าไปแดน3ก็เรามีไปอยู่แล้วทุกอย่างเนาะเลยแล้ว
ก็คือเขาก็ไม่ตรวจค้นไม่อะไรเลย
ก็คือตรวจค้นปกติแต่เข้าไปสบายเลยผมจะเอาไอ้นี่นะไอ้รองเท้าเทวินนะมาผ่าให้ลูกน้องผ่าใส่ไปคือคู่ละ2เครื่องไง ฝั่ง
ฝั่งละเครื่อง
ละเครื่องฝั่งละเครื่องเดินเหยียบไปจมน้ำมั่งแตกมั่งอะไรมั่งอันไหนที่ใช้ได้ใช้ได้ที่เหลือก็เอาแต่น่าจะเหลืออยู่ประมาณ
ครับ เข้าใจแล้ว
6-7 เครื่องที่ยังใช้ได้
ครับ ในส่วนของเรานะครับ
ใช่ส่วนของเราแต่มันไม่มีที่ชาร์จไม่มีต้องไปซื้อเขา
ครับ 60,000
60,000ถ้าเปรียบเทียบตอนนั้นเราซื้อนกที่บางขวางแค่ 30,000 ไปซื้อที่ชาร์จที่นู่น 60,000 หุ้ย เราต้องซื้อไงก็อยู่กันอย่างนั้นก็เปิดบ่อนกับบางมัดนะอยู่ด้วยกันนะแต่ผมอยู่ไม่ได้นานผมอยู่ได้ประมาณสักไม่ถึง2 อาทิตย์ดีน่าจะประมาณ2 อาทิตย์ไปตีกันบนเรือนนอน
เกิดจากสาเหตุอะไร
เรื่องเงินไงคือค่าดีดกันไง
ค่าตัวสีม่วง
ตัวฉี่ม่วงกันไง
ครับครับ
ทีมันไม่ลงตัวมันขาดไป 4-5 หมื่นเด็กๆเฮ้ยพี่มันมาไม่ครบนะ
เงินเข้ามาไม่ครบ ตามจำนวนที่เขาเอาไป
4-5 หมื่น
ครับ
วันแรกเราก็เรียกมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดการให้พอพรุ่งนี้มาไม่ได้อีกวันผมขออีกวันพออีกวันไม่ได้เอาขึ้นห้องก็โดนเลยทีนี้พอเดินโดนปุ๊บซัดไปแล้วว่ามันมีพื้นที่เขาอยู่ด้วย
อยู่ในห้องอะนะ
พื้นที่เขาอยู่ด้วยไงเขาเรามีเหล็กแหลมอ่ะใช่เราพกเหล็กขึ้นไปพอผมไปแดนสามตอนแรกผมไปเนี่ยผมขุดหมดเลยนะผมให้ลูกน้องขุดหมดเลยตามข้างกำแพงต้นไหนมีต้นมงต้นไม้อะไรเนี่ย
ครับ ขุดเพื่อที่จะหาอาวุธเพื่อมาจะเก็บไว้
หาอาวุธ ใช่
อืม
ขนาดฝนตกยังไม่ขุดนะต้นมะเขือที่เขาใส่เนี่ยใส่กระสอบปุ๋ยเขาจะปลูกต้นมะเขือใส่กระสอบปุ๋ยตั้งไว้ตามข้างกำแพง
อืม ครับ
ผมให้ไปกรีดถุงปุ๋ยหมดหาอาวุธบางทีเจอนกนะเจอโทรศัพท์บางทีก็เจอ
อืม เจอ
แต่ใช้ไม่ได้เขาตั้งรหัสกันหมดใช่ไหมเตรียมไว้ทีนี้พอขึ้นห้องไปวันนั้นผมเอาเหล็กมาด้วยเด็กคนนี้มันไปกับเราบางขวางมันหลอกเราแล้วหลอกเราอีกไงมันก็ไปจากบางขวางนี่แหละ
ไม่ใช่เด็กพื้นที่เด็กที่ไปรถคันเดียวกับเราเนี่ยแหละครับ
ไม่ใช่ ใช่ ก็เลยตบมั่งเตะมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือตั๋วมันไม่เต็มไงพอตั๋วมันเต็มแล้วก็ซัดซะทีนี้ไอ้พื้นที่อ่ะเช้ามาไปแจ้งว่ามีเรื่องกันโดยใช้เหล็กแหลมด้วยมีเห็นมีเหล็กแหลมเอาขึ้นไปด้วย
อืม อืม
ประมาณสัก 10 โมงเช้าประกาศเรียกเลยนพดลแพมิ่ง
อีกแล้ว
พบเจ้าที่ที่ไอ้หน้าประตูแดนก็เดินไปเอ้ยเดี๋ยวมึงไปเก็บของเลยนะออกไปฝ่ายคุมเลยครับตอนประมาณ 10 โมงเช้านะทีแรกถามว่าเรื่องอะไรเออมึงเก็บเถอะก็บอกครับผมก็เดินกลับมาผมก็ไปบ้านนู้นมั่งบ้านนี้มั่งเดินเสพเดียวจนบ่าย 2แล้วยังนพดลแพมิ่งแพมิ่งอยู่เลย ผมจะไม่ออกเลยเชื่อไหมไปนั่งคุยกับบางมัดมั่งอะไรมั่ง
ครับ อืม
จนบางมัดบอกโอ้โหมึงแม่งสุดยอดนะชิบหายเขาเรียกจนไม้จะพังแล้ว จนบ่าย 2ยังเรียกอยู่เลย
อืม
เรียกแล้วเรียกอีกก็คือผมรู้แล้วไม่กล้าเข้ามาแล้วเพราะคนเราเยอะไงพอเริ่มใกล้จะขึ้นเวลาเรือนนอนแล้วเด้
ครับ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวถ้าขึ้นเรือนนอนก่อนนะมันชุดดำมาใช่ไหมเราคนน้อยแล้วเดินไปเลยไม่เรียกเราแล้วอ่ะหัวหน้าเรียกผมย้ายแดนใช่ไหมครับ
แน่ออกลูกแบบว่าเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรนะ
ออก ไม่รู้เรื่องอ้าวผมคิดให้ผมเก็บของอะไรผมก็งงคิดว่าเก็บของที่บ้านผมคิดว่าของที่บ้านมันตั้งเกะกะ
เออ
ผมงงหมดเลยนะมึงรีบไปเลยชิบหายเปล่าแล้วก็ไปคว้าเสื้อผ้ามาไม่กี่ตัว
<laughs> โอ้
ก็พาจุงไปเลยเข้าแดนสองขังเลยขังห้องซอยมืดเอาคือไปขังตอนนั้นก็พี่สุขดูแลอยู่
ครับ อืมพี่สุขใต้นะ
ก็ไปรู้จักกับพี่สุขที่นั่นอีกพี่สุขก็ดูแลเราก็อยู่ขึ้นซอยปุ๊บพอดีก็ไปเจอไอ้พวกเจ็ดประจันบานเนาะ
ครับ เจ็ดประจันบานนะ
พวกบอยอะไรเงี้ยก็อยู่ซอยเดียวกันก็เลยไอ้ต่อเอาฝั่งนู้นข้ามมาเอานกด้วยเอาฉี่ม่วงด้วยอะไรก็ข้ามมาก็ใช้อยู่เงี้ยจนย้ายก่อนนั้นลงมาก่อนลงมาอยู่ข้างล่างเกมโทรศัพท์ชุดดำเข้าแต่ก็ไม่ได้อะไรนะเขาไม่ได้ทำอะไรเขาโทรศัพท์ไปเดียวใช่ไม่รับเรื่องอะไรก็เลยไม่ได้
ครับ ครับ ไม่ทำเรื่องไม่บันทึกไม่อะไรอืม ยึดอย่างเดียว
ใช่ยึดอย่างเดียวก็ไม่คิดอะไรไม่ใส่ใจอะไรก็เลยวันนั้นมีชื่อย้ายผมก็ไปมีชื่อผมด้วยไงพอนั่งปุ๊บกำลังจะตีตัวนะ
ครับ อืม
เหยียดขาเงี้ยเฮ้ยมึงชื่ออะไรนะนพดลแพมิ่งเขาดูไปเอ้ามึงมายังไงเนี่ยชิบหายกลับไปเลยยังไม่มีเลยนะไม่มีชื่อมึงมีชื่อมึงที่ไหนเป็นไปได้ไงวะ
รู้ได้ไงว่าเรามีชื่อ
ก็เขาประกาศจริงแดนสองอ่ะใช่ประกาศแดนสองประกาศออกมาจริงอ่ะ
ก็เขาประกาศใช่ไหมอืม อืมว่ามีนพดลแพมมิ่งแน่นอนอืม
ประกาศแล้วก็กันหน้าประตูแดนยังมีชื่อเราอยู่เลยมาหน้าประตูแดนเขาคัดชื่ออะไรชื่ออะไรอีกทีซ้ำอ่ะ
อืมอืมอ๋อ
เขาต้องซ้ำแล้วก่อนปล่อยออกมาถูกไหมพอออกมาปุ๊บไม่มีชื่อผมเข้าแดนไปเลยจากฝ่ายผมอะไม่มีชื่อผมเดินไปแดน3แม่งเลยผมอยู่แดน2นะเดินไปแดน3ไปเคาะประตูแดนบอกหัวหน้าผมพอดีผมจะย้ายกลับบางขวางทางฝ่ายควบคุมอะเขาให้เข้ามาพักนี้ก่อนเขาติดอะไรไม่รู้เขายังไม่ได้ตีตวนเพราะแดน3มันจะใกล้กว่าแดน2ไงถ้าเปรียบเทียบกับฝ่ายควบคุมเจ้าที่ดันเปิดให้ผมเข้าไปด้วย
ครับ มันก็ง่ายหมดจะง่ายก็ง่ายเลยนะ
อ้าวบทจะง่ายพอเข้าไปผมก็เข้าไปหาบังมัดอะไรนะไปคุยบังมัดว่าอ้าวมึงมาไงวะเนี่ย ก็อธิบายไปนะมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมีชื่อผมแล้วเนี่ย
เออ
ผมก็เลยเหมาแม่งมานี่แม่งเลยฟอร์มแม่งมึนมาแม่งเลย
อืม
จริงๆแล้วอยากมาดูดยาอะไรพวกหมู่แล้วอยู่นี่เยอะแยะอะไร
อืมอืม
หาพวกอะไรเงี้ยแล้วมันมีแผลด้วยไง
ครับ
คือว่าตอนที่เป็นผู้ช่วยเหลือเหมือนกันผู้ช่วยเหลือของที่นั่นนะ
ครับ
ตอนที่ว่าผมขึ้นไปแรกๆผมสั่งนกข้ามไปสั่งจีม่วงข้ามไป
ครับ
ไอ้ที่ชาร์จอะผมสั่งข้ามไป2ผมโอนตังมาเรียบร้อยแต่จัดไปแค่ผมหนึ่งเดียวผมติดต่อกลับมาก็ไม่ยอมไงถ้ามีปัญญาก็มาเอาเอง
ครับ อันนี้คือเจ้าถิ่นถูกไหมฮะ
ใช่พอผมได้โอกาสแล้วนี่ผมข้ามไปแล้วผมก็ไปเลยพาในบ้านบางขวางอ่ะกำลังกินซอยแบบถั่วเขียวเพลินๆอ่ะโรงเลี้ยงอ่ะแล้วไม่รู้ผมเข้าไปใครจะคิดผมจะเข้าไปได้ยังไงผมก็ซัดเลยพาเด็กๆไปลุมแล้วปักปุกปักปุกปักเอาแค่แบบว่าพอประมาณนะแล้วก็เจ้าที่ก็ดึงออกมาพามออกแดน2เพราะว่าเจ้าที่แดน3เขาเดินออกมาบอกว่าเฮ้ยไอชิบหายมึงอย่าให้ใครรู้นะว่ามีเรื่องไอชิบหายกูเดือดร้อนเลยมึงเข้าไปได้ไงเนี่ย
อืม ครับ เออกำลังจะถามนี่ถ้าเจ้าหน้าที่คนนี้ถ้าโดนทำผิดวินัยเขาได้นะเนี่ย
โอ้โหโดนเลยอย่างร้ายแรงเลยนะ
ถูกไหมฮะ เออร้ายแรงนะ เล่าเรื่องมานี่คือมันเหมือนมันน่าเชื่อถือมากอ่ะ
พอซิมอันนี้เราเคยหาแล้วนึกไม่ออกว่าเฮ้ยมันไว้ไหนวะอะไรเงี้ยผู้แดงเขาเชื่อไงแต่เขาเอาเราย้ายเขาก็ย้ายไปอยู่แดน10เขาอยู่แดน10ขังยาวขังข้างบนไม่ให้เดินข้างล่างเลยนอกจากเยี่ยมญาติอย่างเดียวไม่เคยลงมาเลยก็ไปเจอพวกไอ้มัดอะไรเงี้ยคอยส่งข้าวส่งอะไรอะไรเงี้ยคอยขึ้นไปมาหาสู่กันอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ผมขังอย่างเดียวขังไม่ได้ไม่มีอะไรเลยแค่ได้ขังอะ
อืม
บำบัดแล้วก็โดนอยู่ขังอยู่ประมาณ3 เดือนก็ย้ายไปเขาบิน
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ